สำหรับใครที่ชอบเรื่องของการท่องเที่ยวรวมทั้งผู้ประกอบการด้วยนะคะ ห้ามพลาดกับแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือ ResGo ของกรมการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ที่นี่จะเป็นแหล่งรวบรวมไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เที่ยว ร้านอาหารหรือว่าการขนส่งที่ได้รับการมาตรฐานรับรองจากกรมการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมว่า จะเลือกเที่ยวที่ไหนถึงจะมั่นใจได้ว่าดีจริง
โลกออนไลน์มีตัวเลือกเยอะไปหมด จนไม่รู้จะเชื่อใคร
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ เพราะ ResGo รวบรวมแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้ว
ทุกที่ ที่เราค้นหาเป็นสถานประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยครับ
นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้เรากล้าบอกว่า you can trust let's go anywhere.
แล้วผู้ประกอบการที่ตั้งใจสร้างคุณภาพล่ะ จะมีโอกาสที่มากกว่านี้ไหม
สำหรับผู้ประกอบการ ResGo ไม่ใช่แค่ช่องทาง แต่คือสิทธิพิเศษ ที่มอบให้สำหรับธุรกิจที่มีมาตรฐานเท่านั้น เห็นเครื่องหมายนี้ แล้วมั่นใจได้เลย คุณภาพดีปลอดภัยแน่นอน คุณจะได้พบกับโรงแรม ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยว และชุมชนท่องเที่ยว ซึ่งสถานประกอบการทุกแห่งใน ResGo ได้รับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยจากกรมการท่องเที่ยว เพราะเราเชื่อว่าการเติบโตต้องมาพร้อมกับมาตรฐาน Let's go together ครับ ResGo คือคำตอบที่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยวอย่างสบายใจ และสำหรับผู้ประกอบการที่อยากเติบโตอย่างยั่งยืน
นี่แหละ ความลงตัวของแอปพลิเคชันที่ให้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ
อย่ารอช้า เริ่มต้นใช้งานได้เลยวันนี้ มาเที่ยวสนุกได้ทุกที่กับน้อง ResGo Let's go together. Let's go anywhere. ดาวน์โหลดได้ฟรีบน App Store และ Google Play.
เที่ยวปลอดภัยได้มาตรฐานเที่ยวได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว ResGo ไม่ใช่แค่แอปพลิเคชัน แต่เป็นเครื่องมือที่จะยกระดับการท่องเที่ยวให้สนุกและอุ่นใจมากขึ้น เที่ยวสนุกได้ทุกที่ Let's go together Let's go anywhere เพราะเราได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้แล้ว